เมนูประจำชาตินั่นก็คือนี่เลยครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้น เราจะมาใส่วัตถุดิบที่ทำให้เป็นน้ำข้นครับ นั่นก็คือนมจืดนะครับ มาครับเพื่อนๆครับ กับเมนูต้มยำกุ้งหม้อไฟครับ โอ้โห อุ๊ยจับไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ หม้อร้อนแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับ วันนี้ปะกับปีนานเกิมแหมแล้วครับ ของกินลำอยู่ตีคนมักครับ วันนี้จัดเมนูอร่อยๆครับบ่ได้ทำสวนครับเพราะค่ำแล้วครับเพื่อนๆต้องใจไฟนะครับ บรรยากาศรอบข้างนี่มืดตึ๊บแล้วครับ อยู่ในสวนนะครับ แต่โชคดีครับในสวนบ่มียุงแล้วก็วันนี้บรรยากาศเหมือนฝนจะตกแหมรอบแต่ก็บ่ตกครับ ดักแซบดักแซบไปแหนะครับเอาละครับ วันนี้ปีหนันเกิบจัดนำเสนอเมนูที่ทุกคนชอบกินแล้วเป็นเมนูประจำชาติอีหรอนะครับ เมนูประจำชาตินั่นก็คือนี่เลยครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ วันนี้เราจัดแบบน้ำข้นๆครับ กุ้ง1.5 กิโลนะครับ ก็เป็นกุ้งแม่น้ำครับ วันนี้จัดกุ้งแม่น้ำเป็นกุ้งไข่ด้วยครับ นี่ครับ พี่หนันเกิมเลือกกุ้งไข่มาเลยครับ ก็เลยตัดเฉพาะหัวนะครับ ก็เลยไม่ได้แกะเปลือกออกนะครับ กลัวไข่มันจะหลุดลงไปนะครับ ก็วันนี้ทำแบบเมนูเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงน่ารับประทานหรือเปล่าอ่ะพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปจุดเตาครับ ต้มน้ำกันเลยครับ อ้าวโอเคครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้น้ำได้เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้น้ำเดือดแรงมากนะครับ เราจะมาใส่เครื่องต้มยำกันเลยครับเพื่อนๆ ตามสูตรเลยนะครับ นี่ครับตะไคร้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ จะให้ตะไคร้หอมนะครับ ต้องทุบก่อนด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับข่าอ่อนครับข่าอ่อนใส่ลงไปครับ ตามด้วยวัตถุดิบทำให้น้ำหวานมากยิ่งขึ้นครับ นี่ครับ หอมแดงนะครับ หอมแดงนะครับ เป็นหอมแดงไทยนะครับ นี่ครับ หอมแดงไทยจะหวานมากนะครับ เวลาต้มสุกแล้ว แล้วที่ขาดไม่ได้ครับต้องนี่ด้วยครับ กระเทียมนะครับ กระเทียมใส่ลงไปด้วยนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดอีกสักนิดนึงประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ให้เครื่องสมุนไพรของเราได้ทำงานก่อนนะครับ ให้สารระเหยในเครื่องสมุนไพรออกก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสัก 2 นาที เราจะเริ่มในส่วนของการปรุงรสกันนะครับอ้าวเอาละครับ ตอนนี้ดูสิครับเพื่อนๆครับ น้ำเดือดแรงมากนะครับ น้ำสมุนไพรเริ่มออกกลิ่นทรงกลิ่นหอมมามากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้กระเทียมนะครับ หอมแดงรวมถึงข่าครับ หอมหอมหอมมากๆอ่ะเรามาเริ่มปรุงรสกันเลยครับ อย่างแรกที่เราจะใส่ลงไปนั่นก็คือเกลือครับ นี่ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยสูตรของพี่หนันก็มีผงปรุงรสด้วยนะครับผงปรุงรสประมาณ1ช้อนชาเหมือนกันนะครับตามด้วยน้ำปลาครับประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับวันนี้เราจะใช้น้ำปลาเป็นตัวชูโรงนะครับเพิ่มความหอมมากๆนะครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยนะครับนี่ใส่ลงไปครับ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนโต๊ะนะครับต่อด้วยน้ำพริกเผาครับน้ำพริกเผา2ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ2ช้อนโต๊ะน้ำพริกเผานะครับ เราจะเอาความเผ็ดนะครับความหวานความนัวของน้ำพริกเผานะครับ ช่วยทำให้น้ำต้มยำของเราอร่อยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนครับนี่คนให้เข้ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำตาลปี๊บนะครับ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลทรายได้นะครับ มีน้ำพริกเผานะครับแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆเมื่อกี้ที่ใส่ลงไปนะครับ คนนะครับตอนนี้สิ่งที่ละลายยากนิดนึงนั่นก็คือ น้ำพริกเผาครับแต่ตอนนี้ก็ละลายไปแล้วแหละครับถ้าน้ำเดือดตลอดเวลาเราก็คนไปเรื่อยๆครับ กลิ่นหอมเลยทีเดียวครับหอมแบบ ต้มยำต้มยำมากๆนะครับ สุดยอดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวต้มอีกสักนิดนึงนะครับต้มอีกสักนิดนึง ให้น้ำเดือดอีกสักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้น้ำแกงได้เข้ากันดีๆนะครับ รสชาติจะได้แบบกลมกล่อมกลมกล่อมนะครับ เอาละครับตอนนี้น้ำต้มยำก็เดือดได้ที่แล้วนะครับก็น่าจะ กลมกล่อมมากๆครับมาใส่ตัวนี้เลยครับตัวเด็ดของเรานั่นก็คือ พริกขี้หนูสวนนะครับเผ็ดมากๆนะครับนี่ใส่ประมาณ15เม็ดนะครับใส่แล้วก็คนครับ เอาละครับก็มาใส่วัตถุดิบหลักของเราครับนั่นก็คือกุ้งแม่น้ำนะครับหรือกุ้งก้ามกรามนั่นเองนะครับทั้งหมด1.5 กิโลนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วค่อยคนนะครับรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยคนนะครับ เอาละครับน้ำเดือดแล้วครับนะครับตอนนี้กุ้งสุกหมดแล้วครับเราก็มาใส่ ผักนะครับใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ ใส่ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ นี่เลยครับผักชีใบเลื่อยนะครับแล้วก็ผักชีไทยนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ คนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ กลิ่นต้มยำชัดๆเลยนะครับแล้วก็ กลิ่นกุ้งเนี่ยโอ้โหนำหน้ามาเลยนะครับอย่างนี้สิครับต้มยำกุ้งของจริงเอาละครับ เราจะมาใส่วัตถุดิบที่ทำให้เป็นน้ำข้นครับนั่นก็คือนมจืดนะครับนมข้นจืดนะครับ ใส่ไปประมาณ10ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้เป็นหม้อใหญ่นะครับนี่คำนวณเอาครับคำนวณด้วยสายตา นี่ครับ แค่นี้ก่อนครับ ใส่เยอะเกินไปก็จะเลี่ยนอีกนะครับ โอ้โหดูน้ำสิครับดูน้ำ กลายเป็นน้ำข้นเลยทันทีครับหลังจากใส่นมข้นจืดไปแล้วนะครับ สุดๆครับเพื่อนๆสุดๆเอาละครับ พอแค่นี้นะครับเชื่อในรสมือตัวเองครับเดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วมาใส่น้ำมะนาวกันนะครับ เอามาครับมาใส่น้ำมะนาวกันครับวันนี้เราจะใส่น้ำมะนาวกันประมาณสัก2ลูกใหญ่ๆนะครับ2ลูกใหญ่ๆเพราะว่าเป็นหม้อใหญ่มากนะครับ พี่หนานเกิ้มใช้น้ำประมาณ2 ลิตรได้นะครับในการต้มยำกุ้งน้ำข้น1.5 กิโลวันนี้นะครับ ใช้มะนาวประมาณ2ลูกนะครับ2ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราตักมาใส่ หม้อไฟของเรากันเลยครับวันนี้พี่หนันเกิ้มเตรียมหม้อไฟไว้ครับ เรามาดูหน้าตากันสำหรับต้มยำกุ้งน้ำข้นหม้อไฟกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับเรามาชิมพร้อมๆกันนะครับ มาครับเพื่อนๆครับกับเมนูต้มยำกุ้งหม้อไฟครับโอ้โห อุ้ยจับไม่ได้แล้วครับเพื่อนๆครับยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับหม้อร้อนแล้วครับมาชิมน้ำซุปกันครับ น้ำซุปต้มยำครับนี่ต้มยำน้ำข้นครับแบบข้นๆแบบนี้ สุดยอดเลยครับ เป่าก่อนนะครับเพราะว่า พี่หนันเกิ้มใช้ทำเป็นหม้อไฟนะครับร้อนตลอดเวลากินอุ่นๆแบบนี้กับบรรยากาศฝนแอบตกนะครับเมื่อกี้นะครับป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ ก็เย็นสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ <coughs> สุดยอดครับครบรสเลยนะครับเหมือนเชฟที่เชฟใหญ่ๆเชฟระดับประเทศทำเลยครับจะต้องมีความเค็มนำนิดๆนะครับความเผ็ดความเปรี้ยวความกลมกล่อมแล้วก็ความมันครับ เดี๋ยวพี่นันเกิ้มขออนุญาต ตามหา กุ้ง ที่แกะแล้วก่อนนะครับกุ้งที่แกะแล้วเนี่ยเป็นกุ้งตัวผู้นะครับ เนาะเพราะว่ามันไม่มีไข่นะครับมันไม่มีไข่ ก็ลองตามหาดูนะครับ นี่เลยครับ แบบนี้เลยอาจจะดูตัวเล็กนิดนึงนะครับนี่ครับกุ้งตัวผู้ครับ มาชิมรสชาติของกุ้งกันครับกุ้งสดๆเลยทีเดียว ที่จริงเป็นกุ้งเป็นๆอยู่นะครับพี่หนันเกิ้มก็เอามาน็อกน้ำแข็งนะครับ มันจะได้ความสดความหวานนะครับ ความเข้มข้นนะครับความหวานของเนื้อกุ้ง ความกรอบความหนึบ เนื้อไม่ยุ่ยนะครับเนื้อกรอบๆหนึบๆรวมถึงรสชาติของต้มยำกุ้งผ่านเข้าไปในตัวของเนื้อกุ้ง สุดยอดครับโคตรอร่อยเลยทีเดียวนะครับ อยากกินให้เพื่อนๆได้ให้หมด หม้อเลยเนาะ ได้ไหมครับ <laughs> แค่ตอนทำก็นานแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆชิมอีกหน่อยชิมหน่อย รสชาติมันจะแบบ นัวๆครับมันจะไม่แบบปี๊ดป๊าดปูดปี๊ดอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนแบบต้มแซ่บต้มอะไรพวกนี้นะครับถ้าต้มยำแบบน้ำข้นเนี่ยมัน น้ำต้มยำมันจะนัวๆครับมีเค็มมีเปรี้ยวมีเผ็ดอย่างเงี้ยฮะ รสชาติไม่หนีจากกันมาก ซดน้ำ เปล่าๆนี่อร่อยเลยครับ จัดกุ้งอีกสักตัวนึงครับเพื่อนๆครับนี่ครับ นี่ก็กุ้งตัวผู้เหมือนกันครับตัวใหญ่นะครับเต็มช้อนเลยนะครับนี่ครับกุ้งตัวผู้เหมือนกันครับตัวใหญ่นะครับแกะเปลือกเรียบร้อย แต่ว่าจะกินได้ไหมนะครับร้อนๆ ร้อนมากครับ โอ้โห ดีดเด้งดีดเด้งครับ ควันขโมงครับเพื่อนๆ แล้ว เนื้อกุ้งกรอบมากครับกรุบๆเลยนะครับ กุ้งสดมากนะครับไม่สดได้ไงครับตายคามือครับ และนี่ครับหัวมันครับ มันเยิ้มๆมันไม่เยิ้มครับมันแข็งๆครับนี่ครับมันแก้วมันแก้วนะครับ กุ้งแก้วกุ้งแก้ว กุ้งตัวผู้นะครับมันจะเป็นกุ้งแก้วแล้วก็รสชาติที่หัวมันจะกรุบๆมันๆกรอบๆนะครับกินทั้งหัวไปเลย ซดน้ำตาม แต่อย่าวู่วามนะครับ สุดๆครับ น้ำซุปนี่ทีเด็ดของต้มยำเลยนะครับแล้วก็กุ้งเนื้อหวานเด้งกรอบ สุดยอดครับ นี่นะครับ พี่หนันเกิ้มชอบกินแบบ กุ้งที่มีไข่อย่างนี้ฮะ นะครับมีไข่กินแล้วอร่อยดีครับมันกรึบๆนะครับมาชิมกันตัวนี้ครับ สำหรับไข่กุ้งนะครับ โคตรร้อน เหมาะกับ ฝนตกอากาศเย็นๆกินแบบนี้นี่ครับเพื่อนๆครับ ไข่กุ้งแดงๆเลยครับ ก่อนที่เราจะไปแกะเปลือกมันเราต้องจุ๊บๆไข่มันก่อน <coughs> นี่ครับ <coughs> ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยพี่หนันเกิ้มจะแกะไว้เลยครับ แต่นี่เป็นตัวเมียครับ มันแกะไม่ได้เสียดายไข่ครับ นี่ ต้มยำกุ้งครับ สุดยอดครับเพื่อนๆ เอาละครับใครชอบเมนูนี้อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยนะครับ เอาละครับปีหนังเกิมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนักๆครับอยู่ดีกินหวานกันกูคู่กูคนครับปีหนังเกิมจะจัดไปยาวๆครับค่ำคืนนี้อากาศเย็นสบายครับ ขอนั่งกินไปชมบรรยากาศชมดาวชมเดือนกันก่อนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดครับต้มยำกุ้งน้ำข้น กระทะร้อนหรือหม้อไฟหรืออะไรอย่างก็แล้วแต่นะครับที่เพื่อนๆเห็นครับลาไปก่อนครับบ๊ายบาย